ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ให้การและสารภาพคนผิดในบ้าน 20 สิงหา ท่านอัยการเรียกครอบครัวตาชาญให้ปากคำ ประกอบด้วยตา ยาย น้าแต่ น้าน้ำฝน ไปที่สภ.กกตูม อีกชุดคือป้าแตน แม่ชมพู่ น้าต่ายพร้อมสามี และลูกไปที่สำนักงานอัยการ วันนี้อัยการให้ทุกท่านระบายความจริงเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ ตามที่เห็นมากับตา การให้ปากคำวันนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายตกลงใจเห็นพ้องกัน ถอยคนละก้าว ไม่เช่นนั้นจะพังทั้งระบบ เนื่องจากเกิดความไม่ชอบมาพากล และชาวไทยชาวโลกจับตามอง สำนวนพันหน้าคล้ายนิทาน อัยการดู100หน้า ที่เกี่ยวกับลุงก็พอแล้ว สรุปไม่ผ่านจึงต้องสอบปากคำ เพื่อหาคนผิด ตัวจริงจะได้สานต่ออย่างรวดเร็ว ขืนปล่อยไว้ความเสียหายเกิดขึ้นอีกมากมาย คดีนี้คนทำผิดอยู่ในบ้าน แต่ผู้ช่วยและคนรู้เห็นรวมทั้งเจ้าหน้าที่มีส่วนร่วมเป็นระนาบกว้างมาก ถึงขนาดทำให้ระบบยุติธรรมพัง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายสูง จึงเรียกครอบครัวใหญ่มาเปิดเผยความจริง จำกัดคนทำผิดอยู่ในบ้านหลังเดียวที่เหลือกันไว้เป็นพยาน วันนี้ทุกคนเลี่ยงไม่พ้น จึงยินดีพูดความจริงทั้งหมดตามที่รู้เห็นมา คนทำผิดตกลงใจยินดีสารภาพหมดสิ้น เพื่อให้โทษหนักจะได้เบาลง ดังนั้น คนทำผิดคดีนี้จึงจำกัดไว้เพียง 1-2 คนเท่านั้น เพื่อความสงบสุขของหมู่บ้านในวันข้างหน้า คนทำผิดอาจถูกจับวันนี้เลยก็ได้ข่าวใหญ่ ส่วนลุงพลป้าแตนได้รับอิสรภาพ เพียงในนามไปก่อน รอขั้นตอนอีกนิด ลุงไม่ถึงศาล เหมือนที่ท่านสุวัฒน์พูดไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ โซเชียลตัดสินคดี สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ขอตบหน่อย ลุงพลตีรูปผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขณะมาเลื่อนการให้ปากคำคดีน้องชมพู่ เมื่อ 20 สิงหาคม 2564 นายชัยพลวิภาผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ได้เดินทางไปที่สภ.กกตูมเมื่อเช้า เพื่อขอเลื่อนสอบปากคำ ให้กับคนในครอบครัวตัวเองวงเล็บภรรยาและลูก หลังจากที่มีหมายเรียก เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีน้องชมพู่จากเดิม วันที่ 20 สิงหาคม 64 ขอเลื่อนไปเป็นวันที่ 25 สิงหาคม 64 จากภาพในคลิป ก่อนที่นายชัยพลวิภาจะเดินมานั่งที่เก้าอี้ ได้ใช้มือตบไปที่ภาพของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลักษณะการตบคือตบหน้าตบหัว ซึ่ง คลิปดังกล่าวได้มีการอัปโหลดไว้หลายช่องของ YouTube และช่องของลูกชายนายชัยพลชื่อช่องมนโอมซึ่งมีผู้ติดตามถึง 90,000 คน 20 สิงหาคมทางพนักงานสอบสวนได้เรียกญาติซึ่งเป็นครอบครัวของ แม่น้องชมพู่เข้าให้ปากคำทั้งหมดซึ่ง เป็นพี่น้อง รวมพ่อแม่เดียวกัน รวมทั้งหมดประมาณ 7 คนซึ่งได้แยกการสอบเป็น2ที่คือที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารและที่สภ.กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร โดยที่สภ.กกตูมได้มีนายชาญหลาโพ อายุ 67 ปีกับนางสมควรหลาโพอายุ 65 ปีพร้อมกับนายนรินทร์หลาโพ หรือน้าแต่อายุ 35 ปีเดินทางมา เพื่อพบกับตำรวจในช่วงบ่ายที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากสอบปากคำเสร็จได้ปฏิเสธการสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ส่วนที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารได้มีพ่อแม่และพี่สาวของน้องชมพู่ เข้าสอบในช่วงบ่ายเช่นกันซึ่งนอกจากครอบครัวน้องชมพู่แล้วยังมีนายเสริมสุขพันธ์วงเล็บน้าชายนางจุไลพรสุขพันธ์วงเล็บน้าสาวและลูกชายของนายเสริมและนางจุไลพร ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบูรณ์ได้โพสต์ข้อความไปดังนี้ครับ ให้การและสารภาพคนผิดในบ้าน วันนี้ 20 สิงหาคมท่านอัยการเรียกครอบครัวตาชาญมาให้ปากคำประกอบด้วยตายาย น้าแต่ น้าฝน ไปที่สภ.กกตูม อีกชุดคือป้าแตน แม่ชมพู่ น้าต่ายพร้อมสามี และลูกไปที่สำนักงานอัยการ วันนี้อัยการให้ทุกท่านระบายความจริงเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ ตามที่เห็นมากับตา การให้ปากคำวันนี้ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายตกลงใจเห็นพ้องกันถอยคนละก้าว ไม่เช่นนั้นจะพังทั้งระบบ เนื่องจากเกิดความไม่ชอบมาพากล และชาวไทยชาวโลกจับตามอง สำนวนพันหน้าคล้ายนิทาน อัยการดู100หน้าที่เกี่ยวกับลุงก็พอแล้ว สรุปไม่ผ่านจึงต้องสอบปากคำเพื่อหาคนทำผิดตัวจริงจะได้สานต่ออย่างรวดเร็ว ขืนปล่อยไว้ความเสียหายเกิดขึ้นอีกมากมาย คดีนี้คนทำผิดอยู่ในบ้าน แต่ผู้ช่วยและคนรู้เห็น รวมทั้งเจ้าหน้าที่ ที่มีส่วนร่วม เป็นระนาบกว้างมากถึงขนาดทำให้ระบบยุติธรรมพัง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายสูง จึงเรียกครอบครัวใหญ่มาเปิดเผยความจริง จำกัดคนทำผิดอยู่ในบ้านหลังเดียว ที่เหลือกันไว้เป็นพยาน วันนี้ทุกคนเลี่ยงไม่พ้นจึงยินดีพูดความจริง ทั้งหมดตามที่รู้เห็นมา คนทำผิดตกลงใจยินดีสารภาพหมดสิ้นเพื่อโทษหนักจะได้เบาลง ดังนั้นคนทำผิดคดีนี้จึงจำกัดไว้เพียง 1-2 คนเท่านั้น เพื่อความสงบสุขของหมู่บ้านในวันข้างหน้า คนทำผิดอาจถูกจับวันนี้เลยก็ได้ข่าวใหญ่ ลุงพลป้าแต๋นได้รับอิสรภาพเพียงในนามไปก่อน รอขั้นตอนอีกนิด ลุงไม่ถึงศาลเหมือนที่ท่านสุวัจน์พูดไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ โซเชียลตัดสินคดี สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุด ฟังพร้อมกันทนายตั้มบวชแล้วจะสึกไหม หมายเรียกพยานคดีลุงพลว่ายังไง ความคืบหน้าล่าสุด 20 สิงหาคม มีการไลฟ์สดผ่าน YouTube ทนายตั้มสิทธา ร่วมบุญวัดห้วยปลากั้ง หลวงพี่ตั้ม บวชแล้วจะสึกไหม หมายเรียกพยานคดีลุงพล มาฟังพร้อมกันโยม โดยเป็นไลฟ์สดเผยภาพบรรยากาศขณะทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด หลังจากบวชเป็นพระ จำวัดอยู่ที่วัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย ก่อนจะนำของกินที่ได้รับการบริจาคจากญาติโยมมาแจกน้องๆ เด็กกำพร้าที่วัดซึ่งหลวงพ่อวงเล็บพระอาจารย์พบโชค เจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้ง พระนักพัฒนาที่อุทิศตนให้กับงานสาธารณกุศลต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมทางสังคมอย่างต่อเนื่อง อุปการะดูแลประมาณ 900 กว่าคน หลวงพี่ตั้มกล่าวว่า หลวงพ่อส่งเสียให้เด็กๆเรียนหนังสือและดูแลค่าอาหารกลางวัน หลวงพ่อมีเมตตามาก หลวงพี่ตัดสินใจบวชที่วัดนี้ เพราะเห็นว่าหลวงพ่ออุปการะเด็กเยอะ มาบวชคิดว่าจะช่วยเป็นสะพานบุญให้หลวงพ่อหาค่าใช้จ่ายช่วยทางวัด ขอบคุณ FC ทีมงานทนายประชาชนและ FC ลุงพล ช่วยประสานประชาสัมพันธ์ บริจาคเข้าวัดโดยตรง หลวงพี่ตั้มยังได้กล่าวถึงหมายเรียกพยานคดีลุงพล เรื่องคดีน้องชมพู่ ตำรวจน่าจะยังสอบไม่เสร็จ ขอให้สอบเพิ่มเติมประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์และข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ก็ให้พยานไปตามปกติ ไปให้การกับตำรวจตามปกติ ส่วนเรื่องคดีความที่ทำอยู่ หลวงพี่ตั้มกล่าวว่าไม่ทิ้งลุงกับป้า เดือนกันยานี้หลวงพี่มีงานอีกเยอะ ตอนนี้มีเวลาเลยมาบวชให้จิตใจสงบได้เจอหลวงพ่อก็ศรัทธาตั้งแต่แรก เวลามาเชียงรายจะขึ้นมากราบหลวงพ่อเป็นประจำ อย่างที่มี FC บอกหลวงพ่อท่านทำนายทายทักค่อนข้างจะแม่น ในคำถามที่ว่าทนายตั้มจะสึกไหม ทนายตั้มบอกว่าฤกษ์วันสึกคือวันที่ 21 สิงหาคม 64 วันพรุ่งนี้